เดี๋ยวผม ขอเปลี่ยนเป็นพี่โจ้ก็แล้วกันนะครับเนาะพี่โจ้เนาะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวให้พี่โจ้แชร์นิดนึงนะครับพี่โจ้เนาะเดี๋ยวผมเอาภาพพี่โจ้ขึ้น ตรงกลางเลยนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นนะสวัสดีครับพี่โจ้เชิญครับแชร์ประสบการณ์นิดนึงครับเข้ามาหลายๆวันเป็นยังไงบ้างครับพี่โจ้ครับผม
ครับสวัสดีครับ
คุยเลย
ยังครับอาจารย์ธีรพงศ์ <laughs> ก็
<laughs>
คือที่เราศึกษาแล้วก็ ที่พอนำเข้ามาก็คือ ซูมนะครับผมก็ว่า แต่ละคนก็รู้สถานการณ์อยู่นะครับว่าเราจะทำอะไรนะก็คือที่พี่วาดพูดไปนะคือใช่หมดเลยนะอาจารย์เพลินพิศไปพูดไปใช่หมดเลยก็คือ เราถนัดทางไหนเราก็ทำนะฮะออกไปพื้นที่หรือว่าจะไปประชาสัมพันธ์ให้คนเข้าซูมเป็นนะครับให้เขาดูซูมเป็นว่าเราจะทำยังไงให้เขาให้สมาชิกเข้าถึงได้เร็วที่สุด นะครับ
ครับ
กลุ่มผู้สูงวัยครับเขามีลูกมีหลานอยู่นะวันนี้ผมก็เข้าไปสอนหลายๆท่าน นะครับแต่ว่าบางทีก็ไม่ก็คือลืม
ครับ
ID บ้างอะไรบ้างก็ค่อยๆค่อยๆแนะนำกันต่อไปนะครับก็คือเราถ้าเรา ค่อยๆช่วยกันผู้นำช่วยกันนะครับผมคิดว่ามันน่าจะ สักวันหนึ่งนะฮะมันน่าจะ จาก5คน10คน20คนมันจะเพิ่มเป็น ร้อยเป็นพันนะผมเชื่ออย่างนั้นนะเหมือนพอเชื่อ
ใช่ ครับ
นะเพราะว่าการทำงานมันจะสะดวกลดค่าใช้จ่าย ลดค่าใช้จ่ายหลายอย่างเลยแล้วก็ถือว่านะวันนี้ผมก็ใบสมัครมาเกือบ20ใบเลยนะก็ทำงานอยู่ที่บ้าน
ครับ โอ้สุดยอด
นะ
สุดยอดเลย
ก็ ใช้ไลน์เหมือนที่ว่าทั้งไลน์ทั้งเฟซนะโปรโมตตัวเองนะโปรโมทสมาชิกโปรโมททีมงานนะครับก็คือถ้าเรามาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยก็คือ ที่บอกว่าเราต้องก้าวทันให้ คือถึงว่าเราไม่เก่งนะผม ก็เรียนรู้เหมือนกันนะฮะค่อยๆเรียนรู้นะครับค่อยๆเรียนรู้คือถ้าเอาจริงเนี่ยมันก็น่าจะได้ ไม่มีใครเก่งครับแต่ว่าผมก็ศึกษา หลายๆท่านดูหลายๆท่านเข้าไปแต่ก่อนก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ก็คือ50-60เหมือนกันแต่ก่อนนะฮะเพราะว่ามัน หน้าที่การงานทุกคนเห็นก็คือลงออฟไลน์เยอะ
ครับ
80%
อยากให้พี่วีเข้ามาด้วย
นะฮะก็พอรู้บ้างครับก็พอรู้บ้างก็ไม่เก่งนะฮะแต่ว่า ณปัจจุบันนี้เราก็ต้องศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยนะฮะถือว่ามันก็คือมันเป็นพื้นฐานใน
ครับ
Facebook YouTube อะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าเราไม่เอาจริงแค่นั้นเองนะเราเอาแค่ 60% 50% เนี่ยพอรู้นะฮะพอรู้แต่ว่า ช่วงนี้ก็ผมก็ทำการบ้านพอสมควรอยู่ก็นั่งศึกษานั่งอะไรแฟนก็ไม่ค่อยบอกนะ <laughs> ก็คือนั่งศึกษาด้วยนั่นคือผมต้องเป็นด้วยตัวเองนะก็ถามว่าเราได้ไหมเราก็ประมาณ50เอาง่ายๆแต่ว่าเราจะให้มันแน่นเหมือนคุณถนอมเนี่ยมันพอวิรุธเนี่ยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้มาจับตรงนี้โดยตรงนะก็คือพื้นฐานก็คือเราทำงานเรามีงานประจำเราทำธุรกิจส่วนตัวด้วยนะครับแต่ว่า
ครับ
ได้ตรงนี้มาเนี่ยผมคิดว่าโอ้มันง่ายมากเลยเหมือนที่พี่วาดว่านะเหมือนอาจารย์เพิ่นคิดว่าพอเราสามารถก็คือเวลาเราเข้าไปมันก็ดีแล้วฮะเข้าไปปุ๊บมันเห็นแต่หน้ากันเนาะแต่ว่าเราเห็นแต่คนพูดอะไรต่างๆเนี่ยมันมีเสียงแทรกเสียงอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเพราะว่าตัวนี้ถ้าอาจารย์เพิ่นพิษมาสองพี่จุ๋มมาสองพี่วาดมาสองพี่เยามาสองนี่มันจะค่อยเติบโตนะฮะผมคิดว่าอาจารย์เสนอก็กำลังวางแผนอยู่นะฮะเพราะว่าก็คือ
ครับ อืม อืม ครับ อาจารย์เสนอเตรียมทีมตอนนี้เตรียมทีมเตรียมทีม
<laughs> เสือใต้กำลังวางแผนอยู่ครับผมเชื่อ
นี่ส่งพี่เยาวมาส่งพี่เยาวมาส่งพี่ประภาพรมาแล้วเนี่ยแต่ว่าสัญญาณไม่ดีไม่ชัดเสียง
เพราะว่า เพราะว่า
ไป
เพราะว่าคือคนเดี๋ยวนี้เหมือนที่ อาจารย์เพลินพิศว่านะคนไม่ค่อยกล้า ลุย ไม่ค่อยกล้าออกจากบ้าน
อืม
นะครับเหมือนที่บอกนะฮะแต่ว่าถ้าเราโอเคเราออกจากบ้านเพื่อประชาสัมพันธ์ save ตัวเองด้วย save ตัวเองด้วยคือต้องทำให้เขาให้รู้เร็วที่สุดเพราะว่าส่วนมากจะเป็นผู้สูงวัยนะผู้สูงวัย เฉลี่ยแล้ว 50-60 จะทำยังไงให้ตรงนี้